สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุดาก่อเกียรติพิทักษ์ ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ หนึ่งร้อยเจ็ด วัดนพวงศาราม จังหวัดปัตตานี หรือที่เรารู้จักกันในนามคณะครูสมาธิ ในวันนี้ จะได้มาเชิญชวนพวกเราร่วมปฏิบัติกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งในปีนี้วันมาฆบูชาตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทางจังหวัดปัตตานีจะได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา โดยจัดให้มีการทำบุญตักบาตร ฟังธรรมเทศนา การทำจิตภาวนาโดยการทำสมาธิ การเวียนเทียน ได้ที่วัดตานีนาราชสโมสร วัดนพวงศาราม วัดพระศรีมหาโพธิ์ หรือวัดที่ใกล้บ้านท่าน เพื่อเป็นการชำระจิตใจของเราให้มีความบริสุทธิ์ และเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ อย่าลืมชวนครอบครัว ญาติพี่น้อง กัลยาณมิตร มาเข้าวัดฟังธรรม สวดมนต์ เจริญจิตภาวนา และเวียนเทียนกันณวัดใกล้บ้านท่านนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วท่านยังสามารถติดตามข่าวสารสาระดีๆ ได้จาก เฟซบุ๊ก เพจ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี หรือ เฟซบุ๊ก เพจ สถาบันพลังจิตตานุภาพ ในวันนี้ขออนุโมทนาบุญ สวัสดีค่ะ